โอเค test การส่งนะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจกต์อ่ากล่องแยกเหรียญนะครับ พร้อมระบบนับนะครับอ่ามีเซ็นเซอร์ สี่ ตัวนะครับ พร้อมกับระบบนับขึ้นจอตัว Arduino Nano กับแผงวงจรจะอยู่ที่ด้านข้างนะครับ เสียบไฟจากอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับ เข้าปลั๊กไฟบ้านปุ๊บ แล้วก็เอามาเสียบเข้าที่ตัวแจ็ค ดี ซี ข้างนี้นะครับอ่าก็จะมีจอแสดงผลเซ็นเซอร์ สี่ ตัวนะครับ ส่วนตัวกล่องตัวนี้เป็นสำเร็จรูปมาอยู่แล้วนะครับหยอดเหรียญเข้าไปแล้วก็เหรียญจะวิ่งในรางนะครับ แล้วก็จะถูกคัดแยกเข้ากล่องนะครับ ในกล่องก็จะมีแยกเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องนะครับ มีกุญแจให้ด้วยอ่าประมาณนี้นะครับ ตัวกล่องผมไม่ได้แกะหมดนะครับตัวกระดาษนะครับ มันจะมีเป็นลายลายกระดาษก็ไปแกะเอานะครับ อันนี้แกะ ตรงที่ต้องใช้ตรงที่ต้องยึดวงจรนะครับ หน้าจอแสดงผลนะครับ ซี หนึ่ง คือเหรียญหนึ่งบาท ซี สอง ซี ห้า ซี สิบ นะครับ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายจะเป็นผลรวมนะครับ ก็จะแจ้งเป็นจำนวนเงินเลยนะครับ ไม่ได้แจ้งเป็นจำนวนเหรียญนะครับอ่าผมลองหยอดเหรียญหนึ่งบาทนะครับปุ๊บอ่าจะถูกเซ็นเซอร์ตรวจจับได้มันก็จะส่งสัญญาณไปที่ Arduino Nano นะครับ นับขึ้นจอ ซี หนึ่ง เท่ากับหนึ่งนะครับปึ๊บอ่าผมหยอดไปเรื่อยๆ มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอ่า ซี หนึ่ง นะครับอ่าตอนนี้สี่บาทแล้วปึ๊บอันนี้คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับ เหรียญที่ได้ก็จะอยู่ตกอยู่ในกล่องด้านล่างนะครับ คราวนี้ลองไปเหรียญสองบาทนะครับปึ๊บอ่าผมหยอด ซี สอง สังเกตดูมันจะขึ้นสองเลย มันจะไม่ขึ้นหนึ่งนะครับ จะขึ้นเป็นมูลค่าเป็นราคาของอ่าราคาเหรียญนั้นเลยนะครับหนึ่งเหรียญเนี่ยมันก็จะขึ้นเลขสองนะครับอ่าส่วนจำนวนเงินทั้งหมดเราหยอดไปเจ็ดบาทก็ถูกต้องครบถ้วนนะครับ หยอดเหรียญห้าไปห้าเหรียญ หยอดเหรียญสองบาทหนึ่งเหรียญก็จะเป็นเจ็ดบาทนะครับอ่าหยอดไปเหรียญหนึ่งปึ๊บก็จะเป็นเก้าบาทนะครับอ่าคราวนี้ลองไปเหรียญห้านะครับ คือช่องหนึ่งอ่ะมันจะวิ่งลงที่ช่องนี้ช่องสองช่องห้าบาทสิบบาทนะครับอ่ามันจะมีกลไกอยู่ด้านด้านในนะครับปึ๊บคราวนี้เหรียญห้าอ่าเหรียญห้าหนึ่งเหรียญก็จะขึ้นเลขห้าเลยนะครับ จะขึ้นเป็นราคาเลยของช่องนั้นๆ ซี หนึ่ง เนี่ยก็ตอนนี้มูลค่าห้าบาท ซี สอง มูลค่าสี่บาทก็คือสองเหรียญ ซี ห้า หนึ่งเหรียญก็คือห้าบาทนะครับ ผลรวมจำนวนเงินทั้งหมดที่เราหยอดไปเมื่อกี้นี้คือสิบสี่บาทนะครับอ่ามันจะบอกเป็นบาทไม่ใช่จำนวนเหรียญนะครับ คราวนี้ลองไปเหรียญสิบนะครับปึ๊บอ่าเหรียญสิบคือช่องสุดท้ายนะครับ สังเกตดูเวลาเหรียญวิ่งผ่านปึ๊บอ่าตัว ไอ อาร์ sensor มันจะตรวจจับได้ว่ามีเหรียญผ่านนะครับ ก็จะไปส่งค่าเข้า Arduino แล้ว Arduino ก็จะเอามาแสดงผลนะครับอ่า ซี สิบ เท่ากับสิบบาท เท่ากับยอดเงินตอนนี้รวมหยอดไปทั้งสี่เหรียญสี่ชนิดนะครับ เท่ากับยี่สิบสี่บาทอ่าแล้วก็หยอดตัวนี้จะเป็นช่องหยอดนะครับ หยอดแล้วมันจะวิ่งตามรางไปเรื่อยๆนะครับ มันจะวิ่งตามรางไปเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บอ่าแล้วก็จะมีเสียงสัญญาณด้วยมาจากตัว buzzer ตัวนี้นะครับอ่าตัว buzzer ตัวนี้อ่าสีดำๆเนี้ยถ้าไม่เอาก็ถอดออกได้ก็จะไม่มีเสียงนะครับ หยอดเหรียญมีเสียงด้วยนะครับ เหรียญจับได้หนึ่งเหรียญก็มีเสียงหนึ่งหนึ่งติดนะครับอ่าผมจะลองหยอดไปหมดเลยนะครับหยอดไวๆก็ได้ไม่มีปัญหานะครับปึ๊บเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญบาทหยอดปนไปได้เลย เดี๋ยวเขาจะไปแยกเองนะครับ ส่วนยอดเงินก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่าสังเกตดูตัว ไอ อาร์ sensor มันก็จะกระพริบนะครับ ซี หนึ่ง ซี สอง ก็จะรายงานผลไปนะครับ แล้วก็ยอดเงินจำนวนทั้งหมดนะครับ ก็จะแสดงบรรทัดที่สุดท้ายนะครับ sum sum นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ส่งงานเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรมากเลยอ่าเป็นเครื่องแยกเหรียญนะครับ คือตัวแยกเหรียญเนี่ยเราสั่งมาสำเร็จรูปอยู่แล้วเป็นงานอะคริลิกนะครับ ตามเพจตามร้านก็มีขาย ตัวนี้เราเอามาใส่ตัวเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์เข้าไป ไอ อาร์ sensor สี่ ตัวตรวจจับเหรียญแต่ละเหรียญนะครับ ส่งค่าเข้าไปที่บอร์ด Arduino Nano แสดงขึ้นหน้าจอแค่นั้นเลย แล้วก็เพิ่มเสียงเสียบไฟนะครับ อ่าตัวเหรียญที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้อ่าก็จะแยกเลยชัดเจนเลย สอง บาท ห้า บาท สิบ บาทนะครับ โอเค ส่งงานสนใจติดต่อทักเพจมาได้ครับ